เอาละครับกลับเข้าสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อในช่วงที่สองนะครับแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับว่ากำแพงของเราเนี่ยนะฮะเวลาผู้เข้าแข่งขันมาเล่นเนี่ยนะครับจะต้องมีจังหวะหรือท่าทางที่ดีนะฮะจริงๆแล้วบางกำแพงเนี่ยง่ายมากแต่ผู้เข้าแข่งขันไม่สามารถผ่านไปได้นะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าลีลาการร่วงของพวกเขาเป็นยังไงกันบ้างไปชมครับ พร้อมไหม พร้อมไหมครับสีน้ำเงิน
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ภาพช้ามาดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับชาวร็อกที่เขาบ้าพลังคึกคักดีจริงๆเลยครับแหมแต่พอเห็นรูถึงกับร้อง <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยรูปนี้ครับเป็นภาพคนก้มหัวยกขาแบบแมงป่องแต่แมงป่องตัวนี้ก้นใหญ่ไปซะหน่อยครับก็เลยติดก้นแบบเห็นๆนะครับแหม ก้นนั้นแน่นเต็มรูกำแพงจนกำแพงลากยาวไปทิ้งกลางสระแบบนี้แหม หัวฟูๆลงน้ำแน่นอนหัวแฟบเลยทีเดียวครับชาวร็อกของเรา
คุณคุยคุณพร้อมไหมพร้อมครับถ้าพร้อมแล้ว กำแพง ซ่า
อะไรของคุณคุณครุย
เดี๋ยวเรามีภาพช้ามาให้ชมครับ
ภาพช้ามาเลยครับคุณครุยนั้นเห็นกำแพงถึงกับโต๊ะกระจายทำท้อง <laughs> ท่านี้ครับเป็นท่าคนนั่งงอตัวทำเป็นรูปตัววีแต่คุณครุยของเราครับงอได้เท่ากับแค่ตัวอยู่เท่านั้นหลังกับขามันก็เลยติดอย่างที่เห็นนี่แหละครับดูเอาเถอะครับว่ากำแพงชนตัวคุณครุยก้นถูกับพื้นไถลงน้ำแบบตัวงอๆอย่างนั้นแหละครับโอ้โหคราวหน้าหัดยืดเส้นยืดสายก่อนเล่นจะดีกว่านะครับ
เฮ้ย คุณดีไซน์พร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะมาเลย
ถ้าพร้อมแล้วนะครับกำแพงซ่า
เป็นรับกำแพงทำท่าร่าเริงแต่พอเจอเขาจริงถึงกับตะลึงครับนี่เป็นกำแพงลอยกระทงที่ต้องรำรอดรูไปแต่คุณดีไซน์เหมือนว่าเส้นยังตึงเลยไม่ได้อ่อนช้อยเท่ากับรูของกำแพงดูสิครับว่าโอ้โหช่วงล่างนั้นติดเต็มๆครับกำแพงนั้นหักตัดขาอ่อนย้อยลงน้ำไปแบบโถโถน่าสงสารจริงๆครับลักษณะแบบนี้ลงน้ำไปกินน้ำไหลอึกเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
วินดี้สู้สู้เดสู้ตาย
ขอกำลังใจหน่อย
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
โอ้วินดี้สู้สู้
ภาพช้ามาแล้วครับมาดูคุณวินดี้สิครับตกใจเอามากๆเลยทีเดียวตอนเห็นกำแพงมา กำแพงนี้ครับเป็นกำแพงของคนที่ต้องยืนโค้งตัวไปข้างหน้าแต่ดูคุณวินดี้ตกน้ำได้ยังไงเนี่ยเหรอครับดูเอาเถอะครับว่าตัวเธอนั้นโค้งไม่พอครับมาหา หลังเธอนั้นติดกับกำแพงเต็มๆอย่างที่เห็นครับนักบินสาวสวยของเราก็เลยต้องบินลงน้ำอย่างมหาน่าเสียดายจริงๆแต่เอาเถอะครับลงน้ำไปยังไงก็ยังดูน่ารักน่าสดใสอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะวินดี้
คุณแหม่มพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า เอ้ยเอ้ย
ภาพช้ามาเลยครับแม่ดูคุณแหม่มจะตื่นเต้นจนออกอาการลนลานเล็กน้อยครับทำให้การปั้นท่าทำไปแบบงงๆดูเอาเถอะครับว่าไม่ได้ตรงตามรูกำแพงเลยแม้แต่นิดเดียวครับสุดท้ายกำแพงก็เลยชนเต็มๆดันเอาร่างบอบบางหน้าทนุถนอมของสาวเจ้าถลายลงน้ำไปแบบไม่ได้ลุ้นครับถึงจะสวยแต่ไม่มีปราณีนะจ๊ะจะบอกให้
นี่ไงนี่นี่ไงพร้อมไหม แจ๊คพร้อมไหม กำแพงซ่า สีน้ำแป้งเอาละครับระหว่างที่รอคุณแจ๊สจุกนะฮะเราไปชมดีกว่านะครับว่าอะไรทำให้คุณแจ๊สจุกได้ขนาดนี้ครับไปชมครับ
มาดูภาพช้ากันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณแจ๊สของเรานั้นมาหาทำเป็นวิ่งเหยาะๆรอกำแพงเปิดมาพอเปิดมาถึงก็ทำปากจูร้องโอ้โหนี่กำแพงอะไรเนี่ยกำแพงนี้นะครับเป็นกำแพงที่ต้องทำท่าหกสูงด้วยกันซึ่งคุณแจ๊สของเรานั้นก็รู้ตัวครับรีบเอามือลงกับพื้นแล้วก็ยกขาขึ้นแต่หกสูงของคุณแจ๊สนั้นมันไม่สูงที่คิดครับขาก็เลยติดกำแพงแบบเต็มๆแบบที่เรียกว่าไม่ได้ลอดผ่านรูเลยแม้แต่นิดเดียวครับทำให้กำแพงนั้นชนคุณแจ๊สล่วงลงน้ำไปแบบเสียชั้นเชิงหัวหน้าที่ไปหมดเลยครับ <laughs> เริ่มต้นแบบนี้ลางไม่ดีซะแล้วนะครับทีมสีน้ำเงิน
โอ้โหท่าคุณแจ๊สนี่ถือว่ายากจริงๆนะฮะเป็นท่าหกสูงนะครับยังไงก็ต้องเรียกว่าให้อภัยคุณแจ๊สหน่อยกันละกันเพราะว่าร่วงนะครับทำอะไรไม่ได้เอาเป็นว่านะฮะตอนนี้นะครับเราดูกำแพงเดี่ยวไปแล้วเรามีภาพตลกๆของกำแพงคู่มาให้ชมไปชมครับพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
เฮ้ยนี่มันท่าอะไรเนี่ยพี่เหลือของเราครับไม่สนใจจับน้องแนทอุ้มไว้ก่อนซะอย่างนั้นฝ่ายน้องดิ้นไม่หลุดกำแพงมาถึงก็เลยฝืนๆรอดไปอย่างนั้นจนร่วงน้ำพร้อมๆกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับมหาชนขาเต็มๆโอ้โห ก็ท่ากำแพงกับท่าที่พี่อุ้มมันตรงกันที่ไหนล่ะครับเรียกว่าอุ้มมาท่าไหนก็อุ้มลงท่านั้นแล้วกันผิดท่ามาผิดตัวก็เปียกแบบนี้แหละครับ
ไปฝั่งไหนเราถนัดฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ทางนี้ก็ได้ค่ะ
พร้อมไหม สีน้ำเงินพร้อมไหม เก็บยี่สิบคะแนนนี้ให้ได้นะฮะคุณเป็นต่อทันทีเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ล่วงไปเลยล่วงไปเลย
มาดูกำแพงคู่ของทีมนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ ภาพนี้เป็นภาพของพี่ชายกำลังอุ้มน้องสาวลอยเล่นบนฟ้า ซึ่งคุณภูมิของเราครับก็จัดการยกคุณพลอยลอยละล่องอย่างที่ภาพเขาบอก แต่ไม่รู้น้องสาวของพี่ชายจะตัวหนักไปหรืออย่างไร ขาน้องก็เลยติดกำแพง ส่วนก้นน้องก็เลยดันหน้าท้องพี่ชายหงายหลังลงน้ำแบบนี้แหละครับ นี่ร่วงน้ำยังไม่พอนะครับ ยังมาพังกำแพงของรายการพังพินาศแบบนี้อีก นี่มันช่างเป็นพี่น้องคู่มหาภัยจอมทำลายตัวจริงเลยนะเนี่ยคู่นี้
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า โอเคไปชมภาพช้าครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นกำแพงคู่ที่ดูทั้งคู่มั่นใจเอามากๆทีเดียวครับมาภาพนี้ครับเป็นคู่รักที่ต้องกระโดดกอดกันกลางอากาศ สังเกตดูคุณเปาใจเซ็งๆกับส่วนเพชรจ้าแม่กระดีกระด้าเหลือเกินและเมื่อรักมันไม่สามัคคีกำแพงซ่าของพี่ก็เลยชนทั้งคู่ร่วงน้ำอย่างนี้แหละครับมา ร่วงทั้งทั้งที่กอดกันอย่างนั้นเลยแหละครับคนเดียวหัวหายส่วนสองคนวอดวายนะครับคู่นี้
คุณต้องเก็บ ยี่สิบ คะแนนนี้ให้ได้นะฮะถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
จากความน่ารักของเห็นกำแพงถึงกับชะงักทีเดียวครับ <laughs> เป็นรูของคนอุ้มกันเป็นเครื่องหมายบวกแต่เครื่องหมายบวกของเขานั้นยังไงไม่ทราบครับมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเอียงเอียงก็เลยถูกกำแพงซัดเข้าเต็มเต็มแบบนี้แหละครับ <laughs> สังเกตไหมครับว่าตัวลอยไปแต่รองเท้ายังอยู่ <laughs> คุณเอ๋ของเราครับตัวลอยอุ้มน้องลงน้ำแต่ทิ้งรองเท้าไว้ให้ดูต่างหน้าแบบนี้หวังว่าจะมีคะแนนให้หรืออย่างไรครับคุณเอ๋
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ เห็นแบบนี้แล้วบอกคำเดียวนะครับว่าโกรธมากๆนะทุกคุณเพชรจ้าคุณเอ๋เลยนะฮะไปอุ้มน้องแบบนั้นได้ยังไงไอ้เรื่องแบบนี้มันต้องปรึกษาผมถ้าเป็นผมแล้วก็ผ่านฉลุยแน่นอนนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปดูนะครับสำหรับคนที่เรียกว่าจะร่วงก็ไม่ร่วงจะรอดก็ไม่รอดจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวตามดูให้ได้นะกับเกมกำแพงซ่า